ตายแล้วในจานข้าวของฉันมีจิ้งจก
เออแต่เมื่อกี้ผมดูดีแล้วนะครับคุณลูกค้า
ก่อนอื่นใจเย็นๆก่อนนะครับคุณลูกค้าครับผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเอางี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ลูกค้าใหม่เลยครับแล้ววันนี้ผมขออนุญาตไม่คิดเงินลูกค้านะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยดูลูกค้ายังไงวะเนี่ยปล่อยให้จิ้งจกมันลงไปในชามข้าวลูกค้าได้ยังไง นี่ครับคุณตำรวจจับมันเลยเนี่ย
นี่คุณตำรวจมาจับฉันเรื่องอะไรคะฉันเป็นผู้เสียหายนะ ว้ายตายแล้วในจานข้าวของฉันมีจิ้งจก น้องๆเนี่ยเห็นไหมไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยเลย
ครับ
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าครับไม่ทราบมีปัญหาอะไรครับ
เนี่ยคุณเห็นไหมคะจิ้งจกอยู่ในจานข้าวของฉันนะคุณจะรับผิดชอบยังไง
เฮ้ย ก่อนอื่นใจเย็นๆก่อนนะครับคุณลูกค้าครับผมขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเอางี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ลูกค้าใหม่เลยครับแล้ววันนี้ผมขออนุญาตไม่คิดเงินลูกค้านะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ได้ไหมครับ
ก็ได้ก็ได้ค่ะเร็วๆหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับรีบไปทำให้ลูกค้าใหม่ ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวจัดการให้ใหม่วันนี้ไม่คิดเงินเลยครับขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ ว้ายตายแล้วทำไมในชามของฉันมันยังมีจิ้งจกอยู่เนี่ย น้องๆทำไมในชามของฉันมันยังมีจิ้งจกอยู่ล่ะ
ครับครับคุณลูกค้า เออแต่เมื่อกี้ผมดูดีแล้วนะครับคุณลูกค้า
ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยเลยนะครั้งนี้ฉันไม่ยอม
ขอโทษนะครับไม่ทราบมีปัญหาอะไรกันอีกครับ
คุณเจ้าของร้านดูนี่สิทำไมจิ้งจกยังอยู่ในชามของฉันอะ
จิ้งจกมันอยู่นี่ ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าครับต้อง
ฉันจะถ่ายรูปประจาน
อุ๊ยขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆครับเดี๋ยวผมรีบจัดการให้นะครับ คุณลูกค้าอย่าเพิ่งถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้คุณลูกค้ากินฟรี1 อาทิตย์เต็มๆเลยครับ
ก็ได้ก็ได้ฉันสวยนะฉันก็เลยยอม
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับคุณคนสวยครับใจเย็นๆก่อนนะครับคุณคนสวยครับคุณที่เข้ากับหน้านะครับอย่าเพิ่งถ่ายลงโซเชียลนะครับเดี๋ยวกินฟรี1 อาทิตย์เลย รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
เฮ้ยดูลูกค้ายังไงวะเนี่ยปล่อยให้จิ้งจกมันลงไปในชามข้าวลูกค้าได้ยังไง
แต่ผมดูดีแล้วนะพี่ก่อนเสิร์ฟอ่ะผมว่าลูกค้าคนนี้แปลกๆนะพี่เราไปลองดูกล้องกันไหมพี่
พี่ก็ว่ามันแปลกๆนะนี่มัน2 รอบแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกล้องเช็คดูหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยด้วย
นั่นไงพี่นั่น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 
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรใส่ในจานน่ะ เฮ้ยมันต้องเอาจิ้งจกใส่ในจานแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ผมว่าแน่นอนเลยพี่
งั้นเอางี้เดี๋ยว แกไปจัดการ ดึงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเองไป
โอเคครับพี่
อยากกินฟรีเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก๋วยเตี๋ยวชามใหม่มาแล้วครับ
ไหนดูซิว่าจะมีจิ้งจกอยู่หรือเปล่า
ครั้งนี้ไม่มีแน่นอนครับคุณลูกค้า
นี่ครับคุณตำรวจจับมันได้เลยเนี่ย
นี่คุณตำรวจมาจับฉันเรื่องอะไรคะ
โกง
ฉันเป็นผู้เสียหายนะ
ผู้เสียหายฉันรู้หมดแล้วว่าแก เอาจิ้งจกไปใส่ไว้ในก๋วยเตี๋ยวของฉัน
แล้วคุณรู้ได้ยังไง
นี่ดูนี่นู่นเขาเรียกว่ากล้องวงจรปิดคราวนี้แหละแกได้เข้าไปอยู่ในคุกกับจิ้งจกแกแน่
สวยแล้ว ค่อยๆคุยกันนะคะ พี่ใจเย็นๆค่ะ
ทีอย่างเงี้ยมาค่อยๆคุยไม่ค่อยๆคุยแล้วแกได้เข้าไปอยู่ในคุกแน่เอาตัวไปเลยครับคุณตำรวจครับ
ไม่ไปนะคะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เชิญครับเชิญทางนี้ครับไปครับ
คิดจะโกงแบบนี้ต้องโดนแบบนี้ติดคุกหัวโตแน่ <laughs>